AB-FISHING Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ มาแล้วครับผม มาแก้มือ หมายตกสปิ๋วบนเรือนะครับ สปิ๋วหน้าตั้งสปิ๋วไม้ตายนะครับ ก็ที่ผ่านมา 2-3 ทริปก็เจอปลาใหญ่ ก็เคยได้มันนะครับ แบบไส้ซิปอัพไส้ใหญ่ๆดี ที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็ยังไม่เห็นตัวมัน วันนี้ถามว่าปรับแผนอย่างมาก็ ชุดอุปกรณ์ก็ยังเป็นชุดเดิมที่สาย PE อยู่นะครับ ขอเดียวเบอร์9ตูดห่วงนะครับ คุณค่อนข้างใหญ่เลย เพราะว่านั่นอ่ะมันไม่ได้พุทตี PE นะมันคอมันง่างออกไปมันหวั่นต่อ แต่ผมทริปที่แล้วเด็กก่อนปิกนะกับนายเอกับเปือนนายเอก็ นำกันเอามายาลับ ข้างๆออกคือมันลง แต่มัน หมายถึง กับว่าหมดนะครับ มันมีแต่เขาเอาออกบางส่วน อาจจะช่วยได้ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มากับ นายเอ สิงห์คุมบุญ
สวัสดีครับผม
นี่ก็คนละกันเหมือนเดิมเนาะ
คนละคันครับ
ลงเบ็ดคนละคันนะครับคันแรกคนละคันชุดสาย12 ปอนด์เอ็นควายมา
2กินควายครับ
เอ้เขาแล้วได้นี่หว่าเขาแล้วได้ตัวหนึ่งเนาะ
ออเดียว
เอ้เขาเดียวอันนี้เบอร์ยัง
เบอร์8ครับ
8ตัวห่วง
8ตุดห่วง
อย่า แล้วเอได้ตัวใส่ประมาณ5 โลนะ ไป เหยื่อแรก ตอนนี้ ตะวันยังมาขึ้นเลยนะ โดดแล้ว โดดก่อนแล้วโดดก่อนแล้ว โดดก่อนแล้ว โดดก่อนแล้ว โอ้โห ปืดก่อนแล้วเว้ย
เต็มปาก
เหยื่อเขาอามสีใหม่เดี๋ยวเอาตรงหาในกล่องนี้ก็ทำ มันแค่สายเหมือนต้นนั้น โอ้โห กินแก้วแต่งงามห ว่ะ อุ้ยไปอย่าง มาแล้วเสมอนะเอแล้วมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วฮ่า โอ้มันโดน ผักกินข้าวเจ้าก่อนครับผม แกงปลากดกับ ต้มยำ ตีนไก่ อย่างนั้นไม่นน <laughs> เฮ้ย ไปแล้ว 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 อุ้ย อันนี้ถือว่าใหญ่นะมันสตกเนี่ย ตัวแล้วครับ ตัวแล้วครับผม ยี่สกตัวที่สอง รุ่นตัวใหญ่ไป บดทางกัน เนาะ เอาก็ ตัวแล้วครับผมตัวที่สามแล้ว ตัวที่สามข้อเดียว มีตอดมีตอด นี่ใหญ่วะ เสียวเว้ย โอ้ โห โอ้ตัวนี้มีสองนะครับผม โอ้ มีกว่าสองอ่ะ ฮะ มีเนาะ สีบเลยนี่
กล้อง
ฮะ
ตรงเราซ้ายมั้ง
กลาง เจ้าพอดีนะดูดฝูงอ่ะโอ้ โห โอ้ ต้องไปเลย
วันนี้ ฟอร์มครับวันนี้
ได้ปลาอยู่คนเดียว ใช่เดิมครับผม โลอันนี้โลกึ่งเกือบสองมันก็เองนะเนาะ
ไหนน่าจะใหญ่
ใหญ่อยู่กันนั่นน่ะ อย่า อู้โลอู้โลไอ้รู้โลรู้โลรู้โลโอ้ย ปลาลังเขียว
ย่อยสุดๆ
อย่างเงี้ยนะเจอย่อย ว้ายตะเพียนเฮ้ย โอ้ยพอเลย มันตัวแล้วครับผม ใช่เดิม นั่งจอมสปิวอยู่พอดีมีขอกชะโดแดงๆไก่มานะครับ นายเอคันมือจะไปทีๆกะ ไปจัดหือนายเอแล้วกัน ลองออกไปตีชะโดสกรรมครับ ไหลลาชะโดผมกำก่อน นะครับ ลูกโคก แดงอยู่นะแต่น่าจะมีแม่อยู่นะ เพราะว่าปืนก็เยอะเนาะปืนพวกยิงปืนอะ ลองดู อุ้ยสะดุ้ง กดแกอยู่นะ
นี่ตรงนี้
อืม
อยู่ข้างต้นไม้อ่ะ
ชอบอ่านนะ โอ้ โหใหญ่ขนาด โอ้
เอานะ
โอ้เอ๊ะ
เอ๊ะมันไหนมา เอ๊ะ มาถึงให้
โอ้ไหลมาเว้ย กบมีแต่ไหลตัวเด็ดเปลี่ยนใบพัด เสียงดังๆดูเผื่อมันจะครบ มันเล่ามัน ลองดู แต่มันทะลุทะลวงเหมือนกบมาได้ ดูกบมันทะลุทะลวงอย่าง น่าจะออกตั้งนอกแล้วนะ ลองเหยื่อปักคอโอ้ออกมาแล้ว สลิดอย่างมันน่ะ โขก้องว่ะ ฝากความหวังไว้ที่เจ้านะ หน้ามันปอลึกนะเอาดำ ตื่นปอ เป็นเยอะป่ะ น้ำตื้นเอาเว้ย โต แปด ตอดเอ๊ะ ตอด ตอดโอ้จี้แตกละตอด อุ้ยเยอะแล้วโอ้โหว่ะ เอ้า โอ้อ่อนมากครับ โอ้ยใหญ่มากอ่ะ
มันได้ย่ำเนี่ย
เกือบได้นะครับผม ตัวคอกไป ในเอยืดรูดอ่ะ เสียเวลา เนี่ย ก็ตอนเมนูป่าเหมือนเดิมครับแต่ว่านี่ ปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องนะเอยำปลากระป๋อง <laughs> น่าเจี๊ยะน่าเจี๊ยะเหมือนกันเด้อ เอ้า ลุยสปิ๋วต่อ หากบ่าย มีรุ่นยี่ซุกเนี่ยตอนนี้แดดออกละ กึ่งวันเจ้านี่ไม่เห็นตะวันเลย หากบ่ายแดดออกละมีรุ่นยี่ซุก อยากเยอะอยากเยอะ
โอ้ เอ๊ะ เนาะ
แม่นเหรอ เอ๊ะ
โอ้ มันล้ำเลยจะค่ำจะค่ำ
มันโคจีนี่เหลียวมันได้แซมนะมุนกะ มูสังโคเด้อเว้ยื
อ ม
เจ้าเดิม ยะ เฮ้ยหนูเฮ้ยหนูเฮ้ยหนู
เข็มยักษ์ครับ
เพื่อนหนู ดีใหญ่เลยน่ะ อันนี้กว่ากึ่งรู้เนี่ยเนาะ
ตัวนี้ใหญ่ครับปิ้งอบเหมาะนะนี่นะ
กล้องกันมา กึ่งโล อันนี้ฮ่า ตอนนี้ก็5 โมงแรงละ สมควรแก่เวลาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวม ยกที่3ทริปนี้ไปโดนปลาใหญ่นะครับ อนเดอร์ ถึงมาโดนปลาใหญ่ เต้ๆเลยก็แตกอ๋อถือว่าได้วันนี้นี่ไป2 โลนะครับยี่สกนี่ใช่โลไป โอ้หลายตัวเลย <laughs> มวนอยู่เนาะเอ้วันนี้
สนุกครับวัน
ได้กี่ตัววะเนี่ย
นี้ได้สองตัว
3ก่ะ
สาม
โอ้3 ตัว แน่ อ๋อเดี๋ยวเราจะกลับมา มันต้องโดนมันต้องได้สักวันไส้10เนี่ยยี่สกเนี่ย